ดร.สุเพียร โภคทิพย์ สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรวิทยาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาสรีรวิทยา คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ในปี 2536 และปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาการพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในปี 2555 ปัจจุบัน ดร.สุเพียร โภคทิพย์ ดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยหนักอายุรกรรม กลุ่มภารกิจด้านการพยาบาล โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมพิเศษและผลงานตีพิมพ์ของดร.สุเพียร โภคทิพย์ เช่น เป็นผู้นิพนธ์และบรรณาธิการหนังสือเรื่อง แนวปฏิบัติการพยาบาลการดูแลผู้ป่วยวิกฤต เครือข่ายบริการสุขภาพที่ 10 และได้รับการตีพิมพ์บทความวิชาการเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจ โรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน โรคหลอดเลือดหัวใจ และภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นจากโรคหัวใจ ในตำราการศึกษาและวารสารวิชาการต่างๆ การนำเสนอผลงานทางวิชาการระดับนานาชาติของดร.สุเพียร โภคทิพย์ 1. เป็นผู้นำเสนอและผู้ร่วมวิจัย โครงการวิจัยเรื่อง Development of Care Model for Prevention of Contrast-Induced Nephropathy in Elderly Patients C. STEMI C. Percutaneous Coronary Intervention by Team Participation in สรรพสิทธิประสงค์ Hospital และเรื่อง Nurse Competency and Competency Development for Caring for the Patient with COVID-19 in Northern Thailand Lesson Learned from Practice During the COVID-19 Pandemic นำเสนอในการประชุม ICN Congress 2023 Nurse Together a Force for Global Health เมื่อเดือนกรกฎาคม ปี 2566 ณ เมืองมอนทรีออล ประเทศแคนาดา 2. เป็นผู้นำเสนอโครงการวิจัยเรื่อง Complications in Permanent Pacemaker Patients Integrative Review ในการประชุม ICN Conference ณ ประเทศสิงคโปร์ และ 3. เป็นหัวหน้าโครงการวิจัย และผู้นำเสนอโครงการวิจัยเรื่อง Complications in Permanent Pacemaker Patients Integrative Review ในงาน BCNSP National and International Conference 2018 Global Health Trends and Innovation in Healthcare เกียรติประวัติและรางวัลที่เคยได้รับ ดร.สุเพียร โภคทิพย์ มีผลงานด้านการบริการที่โดดเด่น โดยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยหนักอายุรกรรม และหัวหน้ากลุ่มงานวิจัยและพัฒนาการพยาบาล กลุ่มภารกิจด้านการพยาบาล โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ และยังเป็นอุปนายกเขตอุบลราชธานี สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย สำนักงานสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดร.สุเพียร โภคทิพย์ ได้รับรางวัลในสาขาการบริการทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ ได้แก่ รางวัลผลงานวิจัยดีเด่นจากกระทรวงสาธารณสุข รวมถึงผลงานวิจัยที่ได้นำเสนอในการประชุมวิชาการทั้งในระดับชาติและนานาชาติ การได้รับเข้าเป็นสมาชิกสมาคมพยาบาลเกียรติคุณแห่งประเทศไทย รางวัลพยาบาลวิชาชีพดีเด่นจากสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย รางวัลนักวิจัยดีเด่น และรางวัลผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น กลุ่มภารกิจด้านการพยาบาล โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี รางวัลอาจารย์พยาบาลพี่เลี้ยงนักศึกษาพยาบาลดีเด่นระดับเครือข่าย เครือข่ายวิทยาลัยพยาบาลในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเมื่อปี 2566 ดร.สุเพียร โภคทิพย์ ได้รับรางวัลศรีราชภัฏพยาบาลวิชาชีพดีเด่น ด้านการวิจัย จากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังมีหนังสือเรื่องการอ่าน EKG อย่างง่าย และ EKG 9 Step สำหรับพยาบาล เขตสุขภาพที่ 10 ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาต่อยอดจนถึงปัจจุบัน